ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ คิดยังไงกับผู้หญิงคนนี้พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ออกมาแถลงและบอกเลยบอกว่าไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบการให้ข้อมูลเท็จข่าวปลอมข่าวลวง fake news ต่างๆ คอมเมนต์บอกหน่อยสิครับ เจ้าตัวทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้อ่ะ ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ 21 สิงหาคม 68 ครับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกลาโหมกัมพูชา แถลงข่าวบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่สนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ รวมไปถึงการแชร์หรือว่าการนำเข้าสู่ข่าวปลอมต่างๆ ทุกคนครับ เธอกล้าพูดเนาะโฆษกกลาโหมกัมพูชาย้ำนะครับ ข้อเรียกร้องกัมพูชาต้องการให้ไทยเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลง รวมถึงส่งทหารกัมพูชา 18 นายกลับคืนสู่ประเทศกัมพูชา ก็ยังคงเป็นการย้ำข้อเรียกร้องเดิมๆ ที่ไทยก็บอกแล้วว่าเมื่อเหตุการณ์สงบจริงๆ ก็จะส่งกลับให้ แต่ว่าเธอนั้นก็ยังคงพูดย้ำแล้วย้ำอีกในเรื่องเดิมๆแบบนี้ ทางด้านของกองทัพบกทันกระแสครับ ได้โพสต์เอาไว้บอกว่ามาลีไม่พูดถึงคนในคลิปเลยนะ ใครปล่อยข่าวปลอมกันแน่ กองทัพบกโต้มาลีไทยควรต้องเรียกร้องมากกว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงทุกรูปแบบ ทั้ง PMN 2 โดรน ยั่วยุ ภาพประท้วงคณะ IoT ระยะประชิด กัมพูชาควรหยุดแสดงบทผู้ถูกกระทำในกรณีของเชลยศึก เนื่องจากทั้ง 18 คนอยู่ดีตามหลักมนุษยธรรม และตรวจสอบได้ ทางฝั่งไทยก็ตอบโต้กลับไปเลยครับ เมื่อเจ้าหล่อนนั้นจะมาเล่นบทเหยื่อ บอกว่าหยุดเผยแพร่ข่าวปลอมสักที เริ่มจากตัวเองเลยจ้ะ อีกหนึ่งประเด็นครับ วันนี้ครับมีข้อมูลบอกว่าเด็กหญิงคนหนึ่งด่าประเทศไทยจนได้ดี ได้ทุนเรียนฟรีแบบ 100% เด็กหญิงคนนี้ก่อนหน้านี้พูดไทยชัดแจ๋วตำหนิต่อว่าประเทศไทยที่ไปขึงรั้วลวดหนาม บอกว่าทำให้บ้านเธอครอบครัวเธอเดือดร้อน หลังจากนั้นครับมีโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่เด็กผู้หญิงคนนี้เรียนน่ะบอกว่าคณะผู้บริหารโรงเรียนมีมติมอบทุนการศึกษา 100% จนจบม.6 ให้กับลูกหลานของเราเพื่อให้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษา เห็นถึงความกล้าหาญของเธอที่กล้าพูดความจริงให้โลกได้รู้ และติดแฮชแท็กว่าโรงเรียนคือสถาบันการศึกษาเอกชนที่แข็งแกร่งในกัมพูชา และแฮชแท็กว่าโรงเรียนแห่งนี้คือบ้านของคนเก่ง เอาเลยจ้ะ คิดยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ ถ้าหากว่าพลโทหญิงมาลีโสเจตาจะบอกให้หยุดเผยแพร่ข่าวปลอม เริ่มจากการที่คุณชื่นชมว่าเด็กคนนี้พูดความจริงก่อนเลยจ้ะ ทุกคนครับวันนี้นะครับมีการประชุม RBC ปรากฏว่ามีข่าวว่าจะล่มแหล่มิล่มแหล่ การประชุมของ RBC นะครับ การประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญระดับเลขานุการกำหนดจัดขึ้นสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 19 จังหวัดสระแก้ว ตอนบ่าย 2 โมงวันนี้ กองทัพภาคที่ 1 ครับนำโดยพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 เป็นประธานคณะทำงานกองเลขานุการฝ่ายไทย แล้วก็ภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชานำโดยพลโทซอกึมปะ รองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 เป็นประธานคณะทำงานของกัมพูชา ก็จะประชุมนำข้อตกลง 13 ข้อจากเวที GBC เมื่อ 7 สิงหามาหารือเพิ่มเติมเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาชายแดน ก่อนจะมีประชุมใหญ่วันพรุ่งนี้ครับนำโดยแม่ทัพภาคที่ 1 ของไทย แล้วก็ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชา แต่ปรากฏว่าล่วงเลยผ่านมา 3 ชั่วโมงถึงตอน 5 โมงเย็นยังไม่ได้เริ่มฮะกัมพูชายังไม่ยอมมา ก็เลยกลัวว่าการประชุมจะล่มไหม ถ้าล่มในวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะต้องเลื่อนอีกหรือเปล่า ล่าสุดครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมา 18:24 นาทีศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 1 โพสต์แจ้งว่ากองทัพภาคที่ 1 ชี้แจงการประชุม RBC ยังไม่ล่ม อยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสาร ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ กับท่าทีปฏิกิริยาของกัมพูชา ลองคอมเมนต์บอกแสดงความเห็นแล้วก็แชร์หน่อยว่าควรจะหาทางออกทางแก้ยังไงดีเนี่ย ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ